วัสดีอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายวงจรขยายสัญญาณแบบไม่กลับเฟสนะคะ เออเริ่มกันเลยค่ะ ก็คือ ไฟเลี้ยง เข้าขาเจ็ด สิบสองโวลต์นะคะ แล้วไฟลบเข้าขาสี่ ลบสิบสองโวลต์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อาร์ ไอ ห้า เค เข้าขาสองของ Op Amp ค่ะ เออ แล้วก็ Channel หนึ่งของ Oscilloscope ต่อกับขาสาม Channel หนึ่ง แล้วก็ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน Gen ต่อที่ขาสาม แล้วก็สายดำลงกาว แล้วก็เอา อาร์ เอฟ ต่อเข้ากับขาหกและขาสองของ Op Amp และทำการวัดด้วย Oscilloscope Channel สอง ขาหกนะคะ ขา Output จบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ